โอ้โห วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 สมุทรปราการโดนฝนถล่มหนักนะครับ ตกหนักมากและนานด้วย เกือบชั่วโมง แล้วก็ ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วครับ นี่ หมู่บ้านลุงแขกนะครับ หมู่บ้านกฤษณาเฮาส์เทพารักษ์นะครับ ดูน้ำดิครับหน้าบ้าน <laughs> โอ้โห ลึกเลยเนี่ย ถึงครึ่งล้อรถเลยนะฮะเนี่ย ครึ่งล้อรถเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่ฮะ หน้าบ้าน สภาพหน้าบ้านนะ เปิดประตูได้ไหมเนาะเนี่ย น้ำเข้ามาในรถหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ฝนอะไรจะขนาดนี้วันนี้ แล้วก็ ตกหนักแล้วก็นานด้วย ดูเปิดประตูรถได้ไหมดูก่อน กลัวน้ำจะเข้ารถเลย อ๋อเปิดได้เปิดได้ ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงประตูรถ แค่ครึ่งล้อรถ โอ้ยเปิดประตูรถ ได้อยู่ได้อยู่น้ำไม่เข้า โอ้ย ต้องถอยขึ้นบ้าน ต้องถอยรถขึ้นบ้าน ดูบ้านตรงข้ามกันสิถังขยะลอยน้ำเลยอะ โอ้ย โอ้โห น้ำท่วมบ้านน้ำท่วมบ้าน นี่คือหน้าบ้านนะครับน้ำท่วม <laughs> นิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยว เขาก็จะสูบน้ำออกนะเพราะว่า เดี๋ยวเรา นิติเขาจะมีเครื่องสูบน้ำออก มีท้องฟ้าเริ่มจะ สว่างขึ้นมาแล้ว เมฆฝนก็เริ่มจะหายไปแล้ว <laughs> มองไปเห็นนกตัวนั้นมันเกาะสายไฟอยู่ เห็นไหมฮะนกตัวนี้มันเกาะสายไฟอยู่ มันไม่กลัวฝนเลยไงเนาะไม่หนาวเลยไงเอ้ยมายืนเกาะอยู่อย่างนั้นอ่ะ อากาศเย็นฉ่ำเลยสบายฝนตกหนักเมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนี่ยพรำๆอยู่เนี่ย ยังไม่หยุดเลย เข้ามาในบ้านนะดูฝนตก สักหน่อย ข้างๆบ้านลุงแขกก็จะมี โอ้มันจะ คือด้านหลังบ้านนะข้างหลังก็จะเป็น ตลาดอยู่ข้างหลังบ้านตลาดลุงแซม ตรงกลางบ้านลุงแขกก็จะมี พญานาคเก้าเศียรนะฮะเป็นอยู่ในอ่างน้ำฮะลุงแขกก็เอามาตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เป็นสิริมงคล นะครับมีพญานาคอยู่ในบ้านเขาบอกร่มเย็นเป็นสุขเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ นี่ก็จะมาให้ดูด้านหน้าของพญานาคเก้าเศียรนะครับ เรียกกันก็คือ พระอนันตนาคราชนะครับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ที่บ้านลุงแขกก็จะตั้งไว้ตั้งนานแล้วเวลาน้ำ ลดลงก็จะเติมให้ท่านตลอดเห็นไหมจะมีน้ำอยู่ เติมน้ำให้ตลอด น้ำเย็นมากเลยครับเย็นมาก รดน้ำให้ปู่กัน วันนี้ฝนตกดีจังเลยปู่เอ้ยเนี่ย ลมเย็นลมเย็นเนอะ เรา เงินล้านเข้าบ้านเลขที่ 94/68 เด้องวดนี้12 ล้านเด้องวดนี้ มุมนี้ก็จะมีต้นมะละกอกำลังเริ่มโตขึ้นมาแล้วฮะ กำลังเริ่มโตแล้วจะเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่รู้มีดอกเล็กๆอยู่เนี่ย แล้วก็จะมีมะม่วงกำลังเริ่มช่อตั้งช่อ มามุมนี้ก็จะมี ศาลตายายแล้วก็ศาล พระสยามเทวาธิราชนะครับบ้านลุงแขกก็จะมีแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น มีม้ามีช้างอยู่ มีช้างเชือกหนึ่งสวยงามนะฮะ แล้วก็มีม้าอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไปหาตายายแป๊บหนึ่งนะตายายสวัสดีครับตายายวันนี้ฝนตกดีนะเย็นฉ่ำเลยนะวันนี้ ยังเห็นไหมวันนี้ฝนตกดีมากเลยตายายครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอาไว้ตากเสื้อผ้าแล้วก็จะมีต้นมะละกอนะครับลูกแขกปลูกไว้ 3-4 ต้นเนี่ยนะมันก็เริ่มที่จะ มันไม่โตสักทีนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่คือต้นเศรษฐีวินสันนะครับเขาบอกว่าถ้าปลูกแล้ว ถ้ามี ดอกออกมาเนี่ยจะทำให้โชค จะมาให้เราโชคดีนะครับคือเคยออกดอกไปหลายครั้งเลยครับต้นเศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสันนะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพุทธซ้อนนะฮะต้นพุทธซ้อน อยู่กลางบ้านเลยครับสวยงามพุทธซ้อน แล้วก็จะมีต้นมะม่วงแล้วก็ที่สูงๆนู่นก็จะเป็นต้นราชพฤกษ์นะฮะราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์ครับ ตอนนี้ฝนไม่ยอมหยุดตกเลยเนี่ย กำลังจะตกพอดีรถ <laughs> บ้านตรงข้ามมันเขาจะไปทำงานแล้ว ฝนไม่ยอมหยุดตกเลยอะฝนอะตกละ ท้องฟ้า ก็มาจากบ้านแล้วครับผมโอ้ มืดเลยฮะฝนตก เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟแล้วครับสว่างสวย กราบคุณพ่อคุณแม่ ตะเปงยายเขียว บ้านลูกแขกก็จะมีอันนี้คือห้องลูกชาย ห้องคอมพิวเตอร์ลูกชายคนโตก็จะนั่งตรงนี้เล่นคอมพิวเตอร์เขาอยู่นะฮะ อันนี้ขึ้นไปชั้น2นะครับผม ส่วนห้องนี้เป็นห้องลูกชายคนเล็กนะน้องหนุ่มนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้มานอนเยอะแหละเขาไปซื้อบ้านแล้วแต่ก็เวลาเขามาก็จะมานอนห้องเขาอยู่ ห้องลูกชายคนเล็กนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟดูแป๊บนึง อันนี้ห้องลูกชายคนเล็กเขาจะมีกีตาร์เขาอยู่ <laughs> กีตาร์ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพระลุงแขกแป๊บหนึ่งนะครับผม วันนี้เยี่ยมชมบ้านลุงแขกเนาะ ฝนตกหนักออกไปขับรถยังไม่ได้ <laughs> ก็มาเยี่ยมชมนี่คือบ้านลุงแขกชั้น2นะครับ อันนี้คือเป็นห้องนอนลุงแขกนะฮะห้องนี้เลี้ยวขวา อันนี้คือห้องลูกชายคนโต อันนี้คือห้องพระ นี่คือห้องพระนะครับผม เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงให้สว่างหน่อย นี่คือห้องพระ จะสวดมนต์ไหว้พระนะครับนี่คือห้องพระลุงแขกนะครับผม ก็จะมีพระพุทธ มีหลวงพ่อโสธรเป็นพระประธานนะครับ แล้วก็มาหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ แล้วก็มา อันนี้คือพระประจำวันเกิด แล้วก็นี่คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดลุงแขกก็ห้อยหลวงปู่ทวดในคอตลอดนะนี่คือหลวงปู่ทวดนะครับ ทั้ง3องค์เลย2องค์นี่คือหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อคูณนะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลุงแขกก็จะวางตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับผม แต่นี่ก็คือ เดี๋ยวลุงแขกดูแป๊บนึง <laughs> นี่ก็คือฟันของพ่อของแม่ลุงแขกนะครับเนี่ยนี่ฟันพ่อกับฟันแม่ลุงแขกใส่ไว้นี้แล้วก็เอามาวางไว้สวดมนต์กราบไหว้พระ นี่คือด้านหลัง เปิดประตูหน้าต่างห้องพระลุงแขก มองลงไปจะเห็น บรรยากาศสวยงามแป๊บนึงนะครับ นี่คือชั้น2นะฮะบ้านลุงแขกห้องพระนะนี่ครับห้องพระพอดี ถ่ายให้ดูฝนตก <laughs> ยังฝนยังตกอยู่ยังไม่หยุดเลย ถังขยะบ้านนั้นลอยแล้วริ้วเลย <laughs> น้ำท่วม ตอนนี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นรูปของพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่คือห้องพระลุงแขกจะให้ดูนะครับ สวยงามมากนะครับผม โอเคครับนี่คือเยี่ยมชมบ้านลุงแขกนะครับผม ขอแค่นี้ก่อนเนาะจะลงวิดีโอแล้วครับอ๋อที่ลืมไปได้นี่คือหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ลุงแขกขอจบวิดีโอลงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน